Unbox ของ แต่ว่าของได้มาไม่พร้อมกันก็เลย อ่ะ แกะอันที่ได้มาก่อนละกัน วันนี้ได้มา1ชิ้น ก็คือสั่งเมื่อวานแล้วก็วันนี้ก็ได้ ก็ skecher ของพี่มิว อ่ะ ต้องวงเล็บก่อน unbox ของติ่ง เพราะตอนเนี้ยไม่มีของอย่างอื่นเลย ถ้าไม่ใช่ของติ่งก็คือไม่ได้ซื้อเลย ไหนมาแกะกันซิ อุปกรณ์ กลัวโดนของข้างในจังเลยค่ะ อย่างแรกก็จะเป็นของ skechers นะคะ ที่สั่งมา โอ้ ไอ้เต้า ก็อันนี้จะเป็นคอเก่าของพี่มิวที่ลด 50% ที่วอลแวร์อยู่นานมาก โทรไปหาส้มโอคุยนานมากว่า เอ้ย อยากได้ทำยังไงดีอะไรอย่างนี้ ก็ โอเค คือสาขาที่สยามมันหมดแล้ว เราจะฝากพี่คนนึงที่อยู่ แต่ว่าเขาก็บอกว่ามันแบบเขาเก็บคืนสต็อกไปแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยลอง add ไลน์ไปถามสาขาพวก outlet ดู สรุปว่ายังมี จัดมาเลยจ้ะ อันนี้เรียกว่าเป็นของขวัญตรุษจีนให้ตัวเองละกัน เพราะว่าของขวัญวันเกิดให้ตัวเองที่เพิ่งเกิดไปเนี่ย ก็คือเดี๋ยวจะตามมา เพราะว่าน้องกว่าจะมาส่งก็คือเริ่มส่งวันที่15 เดี๋ยวอันอื่นจะได้ดูกัน แต่ขอ unbox อันนี้ก่อน โอ้ยไม่กล้าฉีกเลย แป๊บหนึ่ง แม็กทำไมก่อน ทำไมต้องแม็กด้วย มาแกะกันต่อ ขอพิถีพิถันหน่อยนะ อันนี้กว่าจะได้มายากลำบากเหลือเกิน ถ้าแม่เห็นคลิปนี้แม่ก็น่าจะทุบหลังไว้เรียบร้อยแล้ว เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แต่มันลดเลยนะ แล้วก็เนี่ยของขวัญวันตรุษจีนให้ตัวเองไง แกะสิ แกะสิ ตอนแรกอะว่าจะไม่ซื้อ ช่วงแรกๆที่เขาลดแหละ ก็แบบคิดอยู่นั้นว่าจะซื้อดีไหม แล้วก็ตอนแรกโอ๊ยไม่ซื้อดีกว่า แบบมันดูใบเล็ก แล้วทีนี้ก็มีพี่คนหนึ่งที่เขาซื้อมาแล้ว เขาบอกว่าแบบมันใส่ของได้เยอะนะ นู่นนี่ yes ใส่ได้เยอะจริงใช่ไหมวะ เอ้ย กระเป๋าคาดอกพี่มิวอยู่ในมือแล้ว อุ้ย โน ห้ามบอกแม่นะ อุ้ย แต่ถ้าแม่เราเห็นคลิปนี้แม่ก็ต้องรู้แน่เลย โอ้เน่เน่ นี่จ้า อุ๊ย น่ารักอยู่นะ ผ้าข้างนอกก็จะเป็นแบบ อย่างเงี้ย อุ๊ย ทำไมนิ้วสั้นจังเลย โอ้แสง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  ก็นี่ เป็นสีขาว พี่มิวอ่ะเขากำลังออกคอใหม่ คอใหม่ชื่อว่าอะไรแล้วนะ แป๊บนึง คอใหม่ก็ Good Day สีมันเป็นพาสเทลอ่ะ ก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย มันอาจจะไม่เข้ากับเราหรือเปล่า ก็เลย แต่ถ้าคอใหม่ก็คือน้องก็จะไม่ลด 50% อุ๊ย อะไรเนี่ย เนเน่แพ้ของเซลล์ ใช่ เนเน่แปลว่าอิสระ ดีอะ texture ดีอะ สั่งเมื่อวานได้วันนี้ โอ้ I love Skechers นี่ความ detail มันก็ต้องมีอยู่แล้วไหม ก็มีอันนี้ด้วย โอ้ยไม่รู้จะพูดอะไรแล้วมันดีใจอะ เย้ แล้วเดี๋ยวไปดูชิ้นอื่นกันเลย ถ้าของมาเมื่อไหร่เดี๋ยวก็จะมาอ่าน ถ้าไม่ลืม ใช่ ต้องไม่ลืมอยู่แล้ว เดี๋ยวรอดูน้ำหอมกับแท่งไฟแล้วก็หมวก ก็คือมีงบแค่นั้น ห้ามบอกแม่นะ แม่ต้องรู้แน่ๆเลย สาธุ กด 99 เป็นกำลังใจให้เนเน่ด้วยจ้า ถ้าไม่ติ่งก็คือรวยไปแล้วนะเย้ วันนี้ของอีกชิ้นที่เรารอก็มาถึงแล้วนะจ๊ะ นี่ของกู๊ดของกัฟ ก็มาดูกันว่าจะมีอะไรบุบสลายหรือเปล่า อุ๊ย ติดที่อยู่ด้วย โอ๊ย ไม่เป็นไรหรอก ช่างเถอะ แล้วก็คือกว่าจะได้อันนี้มาเนี่ย ตอนสั่งก็ไม่ยากหรอก แต่ว่าดันไง ใส่ที่อยู่ผิด บ้านอยู่พระราม2ซอย28 ไปใส่ซอย29 แล้วทีนี้พอถามทีมที่ขนส่งไปใช่ไหม เขาก็แบบตอบช้า แล้วทีนี้เราก็เลยแบบ เอ้ย กังวล กลัวนู่นนี่ ก็เลยโทรไปถามไปรษณีย์ แล้วเขาก็เลยแบบขอเบอร์ติดต่อไว้ก่อน อะไรนู่นนี่นั่น สุดท้ายก็ไปแก้นะจ๊ะ ไม่รู้แก้ที่ไปรษณีย์หรือแก้ที่ ไม่ อะไรวะ ไม่รู้ไปรษณีย์เป็นคนแก้หรือว่าที่ร้านที่ส่งมาเป็นคนแก้ อุ้ย พอได้มาถึงขั้นเป็นก็คือเอาไม่ออก แล้วใครใช้ปากกาตัด เอ้ย กรรไกร เพิ่งกลับบ้านมาวันแรกเลย เพิ่งถึงเลยเนี่ย เดี๋ยวให้กล้องเห็นด้วย อุ้ย มันจะเข้ามือป่าวะเนี่ย เข้ามาแล้วเหรอ ยัง หนึ่งกรีด กล่องเป็นยังไงวะ อ๋อ กรีดทุกมุมเลยนะคะ โอ้ เดี๋ยวน้องเป็นยังไงอะ อุ๊ย ใจเย็นจ้า นี่แค่กล่อง นี่ต้องพักก่อน ถ้าตื่นเต้นกับทุกอย่างบนโลกจะไม่ได้นะ น่าเหนื่อยมาก ก็คือเพิ่งลงมาจากสองแถว แล้วก็ถามปู่เลยว่า มีของมาส่งไหม นี่เหมือนกล่องพิซซ่าเลย น่ารักจัง แต่ว่าก่อนที่จะได้ใส่ก็คือจะตายก่อนนะ เพราะว่าคัตเตอร์ แล้วก็วางอยู่ท่านี้ พร้อมเสียบแขนตลอดเวลา นี่ อ่ะ แล้วก็มาเปิดดูกันดีกว่า หมวกกับแท่งไฟจ้า อุ๊ย เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย หมวกกับแท่งไฟจ้า ตั้งนาฬิกาปลุกมากดซื้อนะ แต่ว่าไม่ตื่น ดีใจอ่ะ สักทีดูอะไรก่อนดี แท่งไฟก็คือทำใจไว้แล้วว่ายังไงก็มีรอยขีดๆแน่ๆ เพราะว่าพี่เราที่ได้ก่อนหน้าเราก็คือ เป็นรอยขีดๆเหมือนกัน อ่ะ แกะหมวกก่อนละกัน อ่ะ ให้ดูแท่งไฟก่อน มันเข้ากับหน้าเราจริงๆ ถ้าได้ตอนวันไปคอนนะ ก็คือฟินตายไปแล้ว แต่ว่าไปสาย เพราะว่าก่อนไปคอนก็คือไปรับเกรดก่อน แล้วครูคุยกับแม่นานมาก ก็เลย อ่ะ ไม่ทันจ้ะ ก็ไปช้าได้หนึ่ง หมวก น่ารักจังเลย โอ้ยลูก น่ารักจนใจเจ็บ เดี๋ยวจะใส่ได้ไหมเนี่ย ทำไมมันเล็กๆวะ อีโอ้ย หมวกแข็งมาก อุ๊ย น่ารักอ่ะ แน่ๆ โอ้ย กำน่ารักจังเลยครับ โอเค แล้วก็ นี่นะจ๊ะ หมวก หมวกจ้า หมวก แล้วก็แท่งไฟจ้า แท่งไฟ เรามาแกะแท่งไฟแล้วก็เปิดกันดีกว่า สีหน้าคนได้ของแล้วมันสดใสจริงๆเว้ย นี่นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ รอยขีดเต็มเลยอ่ะ จะร้องไห้ ด้านนี้ใช่ไหม Gulfkanawut เข้ามือจริง จะดึงออกแล้วนะ โอเค แล้วก็ อ้าว เปิดยังไงอะ มีถ่านไหมเนี่ย มีถ่านนี่ ทำไมเปิดไม่ออก อ๋อ น้องจะขึ้นแค่นี้จริงๆเหรอ ไหนลองดูมืดๆดิ มืดๆ ดูยังไงให้มืดๆดีวะ โอ้โห ไม่รู้จะดูยังไงแหละ อย่างนี้ โอเค เห็นไหมอ่ะ ไหน บ้านดีจะได้มืดๆ พ่อมาแล้วเหรอ อ๋อ ยัง นี่ แล้วคือมันยังไงต่อเหรอ มันคือสามารถแบบ อ๋อ น้องไปถึง อ๋อ แป๊บนึงนะ แม่โทรกลับมา โอเค เดี๋ยวต้อง พักไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวมาอัดใหม่ ไหนขอดีใจอีกสักรอบได้มะ ตอนถ่ายตอนเสร็จแล้วเนี่ย อ้าว แป๊บนึง อยากมีอันนี้ตอนในคอนอะ ไหนใส่หมวกในบ้านซิ อุ๊ย ถ้าใจเราได้อะ ใส่หมวกในบ้านก็ไม่เป็นไร เข้าใจเปล่า เราเป็นคนอยู่นะครับ เข้ามือเข้าหน้าจริงเลยเว้ย กราฟ โอ้ย เย่ ไปแล้ว เดี๋ยวรอของอย่างสุดท้าย ของอย่างสุดท้ายก็คือน้ำหอมจ้า น้ำหอมที่เสียน้ำตาจ้า น้ำหอมที่มีพี่ใจดีกดให้จ้า ปิดแล้ว ดีใจอะ ถ้ามีในคอนต้องฟินมากแน่ๆเลย แต่ไม่เป็นไร มีเก็บไว้ก็ได้